เอ้าพระองค์ใครไปยังอ่ะ
ดูสิเนี่ย พี่ไม่ได้เจอหน้าน้องซะตั้งนาน
ขอเดชะพระยะค่ะ วายุมาแล้วพระยะค่ะพระองค์
เฮ้ยวายุ
เจ้าวายุพี่อยากจะเห็น
นี่พระยะค่ะ
จะไหวบังคมพะยะค่ะ วายุ
เนี่ยไอ้วายุตัวจริงเลยพระยาไปเอาว่านพญานาคราชทั้งองค์เนี่ย
หลังห้อง
เฮ้ยมึงหัวเราะอะไรวะ
หัวเราะอะไร
มึงทำอะไรอ่ะพ่ออ่ะ พ่ออ่ะ
ก็บอกมันด่าพ่อไอ้วายุ
พ่อมึงตายไง มึงหัวเราะอะไรวะ
พอลืมตาเห็นวายุ หัวใจแทบผุแทบพัง
หลังคอม
รูปชั่วช้า หน้าชัง
นี่เขาเป็นไรเนี่ย
ตะลึงจนนั่ง อยู่เฉย ดูสวดทรง
เดี๋ยวค่อยพงนี่
ปรงไม่ตก
แอกไว้ก่อน
เหมือนมีดมาจก ทิ่มใจ พระทัยสลด หมดเยื่อใย
ไม่ชอบแล้วไม่ชอบแล้ว
เหมือนตัวอะไร
สบายสบาย
มาเย้ย ดูรูปร่าง หน้าสมเพช
น่าสมเพชมาก
น่าสมเพชเลยค่ะ
ดูเหมือนพวกเปรต พวกผี
เฮ้ยกูว่าไม่ค่อยดีแล้วว่ะ
คิดอยากจะรับ ตาปี ไม่อยากจะมี คำเอ่ย
ต้องเป็นของเรา
ไม่อยากทำตามสัญญา ทั้งที่ตา
เป็นอะไร
เราหาย ดูเขาไม่มี จุดขาย ไม่อยากจะได้ เป็นเคย อยากเอาพระแสง แทงสอด ให้ตาบอด เหมือนเคย พี่ลงยา
เออ
พระองค์
ใจคนรักษาพี่มันตกอยู่สภาพแบบนี้
เอาไงอ่ะ
พี่รับไม่ได้ พี่ขอยอมตาบอดแต่นี่ก่อน
โอ๊ย
อย่า
อย่าไม่ยากค่ะ
ปล่อยไปค่ะอย่าเ
อย่าไม่ยากค่ะ
ปล่อย
ปล่อย
เจ้าพี่
น้องพี่ลงยา
เจ้าพี่
ไอ้วายุไอ้พวกมึง
เจ้าพี่
ไม่วิ่งไปแบบนี้
ไม่เกี่ยวกันเว้ย
เอาละ
มันไม่เกี่ยวกันเลยอ่ะ
ใจเย็นก่อนพระองค์
กูสาไปเอาว่านมาให้อ่ะ
กูไม่สนใจ
เจ้าพี่จะทำอะไรไหมคะ
ใจเย็นก่อนพี่ค่ะเดี๋ยวพี่พระเจ้าค่ะ
นี่โวยวาย
เจ้าพี่คิดอะไรอยู่ เจ้าพี่เบคะ ตั้งแต่สิ้นบุญพระบิดาพระมารดา หม่อมฉันพี่รมยา ก็มีเพียงเจ้าพี่
ทำไมไม่ตายวะ
ซึ่งหม่อมฉันรัก และเคารพประดุจหนึ่งพระบิดาพระมารดา เจ้าพี่รู้หรือเปล่า ว่าทุกคนนะเขาต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมากแค่ไหน กว่าจะได้วาดพญานาคราช มารักษาตาเจ้าพี่ให้หายจากตาบอด เจ้าพี่เบคะ เจ้าพี่เป็นกษัตริย์ ตรัสแล้วคืนคำ
ทำใจดีไว้วายุ
ประชาชนก็จะสิ้นความนับถือนะเบคะเจ้าพี่
ไม่ เจิมยอ พี่รับไม่ได้
ใช่พระเจ้าเสด็จพี่
เจ้าพี่
กับกายไอ้คนทนคนละภาพ ไม่เปรี้ยเสียขา จะมารักษาพี่อย่างนี้เหรอ พี่รับไม่ได้พี่อยากตาย
โอ้เสด็จพี่ ใจเย็นก่อนพระเจ้าค่ะใจเย็น
<laughs> ขอเดชะพะยะค่ะ ถ้าพระองค์ ไม่ถือคำสัตย์เป็นสำคัญ ทั้งที่พระองค์ ได้ดำรัสเอาไว้ กล้าก็หม่อมฉันวายุ อุตส่าห์เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย
คนคลางน่าดู
ไปนำว่านพญานาคราช มารักษาพระองค์ ให้หายจาก ตาบอด แต่ในเมื่อพระองค์ ไม่ยินดีรับกระหม่อมฉัน ก้าวกระหม่อมฉันไว้ ก็จะก้มหน้ารับกรรมเองพะยะค่ะ กระหม่อมฉัน ทูลลาพะยะค่ะ
ลา
ไปเลยไป
ช้าก่อนวายุ วายุ ช้าก่อน
พี่ลมยา
เจ้าพี่เบคะ ในเมื่อวายุ เขาจะอยู่ในสภาพใด หม่อมฉันพี่รมยา ก็จะขอรับผิดชอบ กับสิ่งที่เจ้าพี่เคยดำรัสเอาไว้ หม่อมฉันยอม หม่อมฉันยอมไปค่ะเจ้าพี่
พี่ลมยา
พี่นมยา นี่เจ้ายอมลงไปเกลือกลัวมันอีกแล้ว
เจ้าพี่
มึงยังยอมอีกเหรอวะ
เจ้าลืมไปแล้วหรือยังไง
อ๋อ
เจ้าคือเชื้อผงเหมรอด แต่ทำไม ต้องลงไปเกลือกลัวกับมัน
ใช่พี่ค่ะ
มึงไม่สนใจมนุษย์ ไอ้คนทุกคนภาพง่อยเปี้ยเสียหายอย่างมึง
พี่พอได้แล้วเบคะ
จะมาคิดหวังได้น้องสาวอย่างกู ก็ได้ พี่หลงยา ในเมื่อเจ้ามันไม่รักดี จะลดตัวไปอยู่กับมัน ก็ได้ ฟังพี่ดิ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราสองคน ตัดขาดจากความเป็นพี่เป็นน้องกัน
เจ้าพี่
จะผิดตาย ไม่ต้องมาเผาพี่กันไป
เจ้าพี่ เจ้าพี่
เอ้ย อ้าว โอ้โห
พี่ลมยา
โชคดีไปเลยวายุ
ได้เมียด้วย
แล้วได้เมียสวยงี้ด้วยและรูปร่างงี้แอคตายห่าเลย
ไอ้ป้อจังเลย เดี๋ยวก่อน
อดิศร กษัตริย์ อย่าร้องไห้เลยนะ กระทืบปาด ระบุ พี่รมยา พี่วายุ จะขอทนุถนอม
เราไปอยู่
อย่าร้องไห้เลยนะ
ชา ยป่า หาเช่านา ถูก เพราะชา
แอ คเยอะแอคเลย
วนาเป็นกระดู
โชคดีไปวายุมึง
ก เราจะปลูกข้าวหอม
อย่าร้องไห้เลยนะ เราจะหา หน้าดำหรือเราจะทำ หน้าทุ่ง เกี่ยวเข้าได้ไม้ มุง มาใส่ยุง ใส่พร้อม
พอฝนจางว่างนา
ยังมาแอคอยู่เลย
เราทำสินค้า
ชอบไหมล่ะ
โอ ท็อป
ถูกใจเลย
เรื่องส วนครัว
สักดอก
น้องก็ชอบ
ดูประคบประงมน่าดูเลยดู
มีเสียม แม้
ห่างๆหน่อยมึงไอ้วายุชิบหายฟันจะไปเฉาะหน้าเขาแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวไม่ไปอยู่ด้วยเลยนะ
เอ้ย วายุรักษาฟันหน่อย
อะไร
ดอก
มีเสียม
ไม่ได้
จอบให้พร้อม
เราอยู่ดง อยู่ป่า หรือเราจะหา นาไร เราจะอยู่
เนี่ย ไอ้นี่เหมือนดีจริง
กันต่อไป
จ้ะพี่
อยู่กันจนใช้ ฟันปลอม
ถึงพี่คอม จะหลังหัก เราก็จะรัก
เอ้ย
โอ้โห
เอ้ย
กันแท
เกี่ยวอีกแก
้ ไม่คิดท้อ งอแง อยู
จริงนะจ๊ะ
่ กันจนแก่ จะงอม
พี่จะขออยู่ ด้วย จนแก่เหมือนกล้วยสุกงอม
จ้ะพี่ค่อม
ไปจ้ะ จะอยู่ด้วยจริงๆนะ
อยู่ด้วยจริงๆจ้ะ
ไอ้วายุเดินข้างคาวกินกล้วยด้วย เฮ้ยว่านพญานาคราช
เอาไปด้วย กูเอาไปรักษาพ่อมึงมั่ง
ผมเป็นหนุ่ม อ่อนวัย ที่เกิดใน ผาหลวง นึกถึงชีวิต คิดห่วง เหมือนมีดวง แปลผัน เมื่อเกิดมา เห็นแม่ แต่ไม่แล เห็นพ่อ ยิ่งถามแม่ ยิ่งท้อ ให้เกิดเป็นข้อ อาถรรพ์ ผมถามแม่ ที่ไร แกก็ร้องไห้ ทุกที อายุผ่านมา หลายปีก็ยิ่งทวี ไว้วัน แม่พูดอะไร ไม่ออก แม่ ไม่บอก ตะวัน ชีวิตตะวันเกิดมา ตั้งแต่จำความได้ มีแต่เสด็จแม่จันแก้ว เป็นผู้ชุบเลี้ยงตะวันขึ้นมา ตะวันไม่เคยเห็นหน้าพ่อมาก่อนเลย ไม่รู้ว่าพ่อเป็นใคร มีหนำซ้ำ แม่จันแก้ว ได้สั่งห้ามตะวันออกไปนอกตำหนัก ไม่พบหน้าใครทั้งนั้น ตะวันรอโอกาส ถ้าเกิดแม่มาเมื่อไหร่ วันนี้ จะถามให้รู้ทันทีว่าพ่อเป็นใคร
ตะวัน
เสด็จแม่ ประทับก่อนพระเจ้าค่ะ ถอยมาโคมพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถอะลูก
เสด็จแม่จันแก้ว เสด็จแม่มหาตะวันทีไรอ่ะ เสด็จแม่ไม่เคยยิ้มให้ตะวันเห็นเลย มีแต่ใบหน้าที่เศร้าหมองมาหาลูก แม่จ๋า แม่มีอะไรปิดบังลูกอยู่หรือเปล่า
ตะวัน ตั้งแต่เล็กจนโต แม่จันแก้วคนนี้ ไม่เคยโกหก หรือว่าปิดบังอะไรตะวันเลยนะลูกนะ
แต่ตะวันไม่เชื่อ แม่จันแก้วอ่ะ ต้องมีสิ่งใดที่ปิดบังตะวันอยู่แน่ๆแม่จ๋า แม่รู้หรือเปล่า ว่าตะวันอยู่เนี่ยอึดอัดใจขนาดไหน ตะวันเนี่ย ไม่เคยออกไปข้างนอกเลย ตะวันอยากมีเพื่อนเล่นบ้าง แต่แม่จ๋า ไอ้เรื่องนี้ไม่เท่าไหร่หรอก แต่สิ่งที่ตะวันเนี่ย เก็บมานาน ตะวันอยากจะรู้ แม่จ๋า พ่อตะวันเป็นใครกันจ๊ะ
ถามถึงพ่อเหรอ ตะวัน
แม่จันแก้ว
เจ้าถามถึงพ่ออีกแล้วเหรอ มีแม่คนเดียวไม่พอใช่ไหม
แม่จ๋า
ตั้งแต่เล็กจนโต เจ้ามีเพียงแม่คนนี้ ที่คอยให้ความรัก
แม่
ความอบอุ่นกับเจ้า เท่านี้ยังไม่พอใช่ไหม ถามถึงพ่อ ตอกย้ำให้แม่เจ็บช้ำทำไม ตะวัน เจ้ารู้ไหม พ่อเจ้ามันชั่ว พ่อเจ้ามันเลว มีแม่คนนี้ยังไม่พอใช่ไหม ถามถึงพ่อทำไมตะวันจะไม่รักแม่แล้วใช่ไหม
เสด็จแม่ ตะวันไม่รู้ว่าพ่อจะเลวจะดียังไง แต่ตะวันอยากมีพ่อ มีเหมือนคนอื่นเขา ไม่เห็นหรือเปล่า ว่าคนอื่นเขามีพ่อมีแม่มีลูกพร้อมกันหมด แต่ลูกขาดพ่อมีแต่แม่ ไม่สงสารลูกบ้างหรือไงพระเจ้าค่ะ
โธ่ตะวันลูกเอ้ย
บอกลูกมาเถอะนะ ว่าพ่อของลูกเป็นใคร เขาจะเป็นยังไงลูกรับได้
ตะวันลูกแม่
นะเสด็จแม่
แม่ขอโทษนะลูก ในเมื่อลูกอยากจะรู้ แม่ก็จะเล่าให้ลูกฟัง ตั้งใจฟังให้ดีนะลูกนะ
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
พ่อ จู่ชื่อวายุ ระบุแน่
พ่อวายุ
เป็นผัวแม่ คืนเดียวที่เกี่ยว ของ คู่ทิ้งเจ้า เป็นทายาทขาดคนมอง พ่อเจ้าต้องจากไป แม่ลาย เอง
แม่จันแก้ว
พ่อ คู่ต้อง รับบาปแม่สาบซ้ำขอรับกรรม
แม่จันแก้ว
รับเคราะห์ไม่มอง แมง ในฐานะเขาเป็นผัว
พ่อวายุ พ่อจ๋า
ไม่กลัวแกล้ง แม่งผู้สาบซ้ำเขาจำยอม
แม่จันแก้ว
ตลอดร่างทั้งตน ต้องย่อนยอ
พ่อวายุ
มือหงิกงอเดินนั่ง
พ่อจ๋า
หลัง ก็คอม พ่อครูต้อง รับกรรม แบบจำยอม ใจแม่พร้อม อยากจะรับ คู่กลับ มา
โอ้
เป็นความจริงนะลูกตะวัน
แม่จันแก้วใจร้าย ทำไมไม่ทำแบบนี้ล่ะ ได้ฟังแม่กล่าวเล่าต่อแม่ทำให้พ่อ มีบาป พ่อต้อง รับกรรมไปห้ามหาบพ่อต้องมารับ ปัญหา ลูกมีแม่แต่ขาดพ่อ ซ้ำยังไม่มีเพื่อน
ฟังแม่ก่อนนะลูก
ลูกมีแม่ก็เหมือน เป็นแสงเดือนสองล่า
ตะวัน
ต้องโทษแม่
ฟังแม่
เป็นคนทำพ่อต้อง มีกรรมมากัน
แม่ขอโทษ
ต้อง ทำให้ลูกนั้นไฟฟันเหมือนกับตะวัน ขาดฟ้า พ่อเปรียบเหมือนเตา แม่เปรียบเหมือนหม้อ จะไป ตามพ่อกลับมาแม่ใจร้ายจะไปตามพ่อกลับมา
ตะวัน ไปไม่ได้นะลูกตะวันรอแม่ก่อน
ไม่น่าใจร้อน ที่ขับไล่น้องสาวไปอย่างนั้นเลย แต่ดูสิ ป่านนี้น้องสาวจะอยู่กินอย่างไร จะพักผ่อนที่ใด ดู ต้องไปตกระกำลำบาก เป็นเพราะฉันมันใจร้อน ไม่น่าเลย อ้าว อดิศักดิ์ <laughs> ทำไมวันนี้เจ้ามาขึ้นเฝ้าพี่ กิริยาท่าทางของเจ้า ไม่เหมือนดังครั้งก่อน และในสถานที่นี้ คือท้องพระโรง มีดเล่มเข็มสักอันใครห้ามพก และเจ้าทำอย่างนี้ได้ยังไงอดิศักดิ์
เสร็จพี่พระเจ้าค่ะ วันเวลามันผ่านไป ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลงกันได้ เสร็จพี่คิดเหรอว่าก้าวหม่อมฉันเนี่ย จะหยุดอยู่แค่เป็นน้องเสร็จพี่ก้าวหม่อมฉันต้องการทะเยอทะยานเพื่อความเป็นใหญ่
ใช่พะยะค่ะ และพระองค์รู้ไว้ด้วยนะพะยะค่ะ ที่ก้าวของฉันมาในวันนี้ เพื่อต้องการปฏิวัติพระองค์ให้องค์อดิศักดิ์ขึ้นเป็นเจ้าแทนไงพะยะค่ะ
น้องชั่ว
จำไว้ด้วย วันนี้ตายแน่
นี่มึงคิดจะบดกับกูแล้วงั้นเหรอ
วันนี้พระองค์ได้ตายแน่
ตัวน้องชายอดิศักดิ์ไม่เคยรักเสด็จพี
วันนี้พระองค์ได้ตาย่แน่พะยะค่ะ
ชาติชั่ว
ตั้งแต่ก่อนแต่กี้
เลี้ยงเสือไว้ใต้บัลลังก์แท้ๆ
ไม่เคย รักพี่มาก่อน
ก้าวขวานฟ้า
อดิศักดิ์ ทำไมมึงคิดอย่างนี้
ทหาร
ทหารกล้า
นึกสงสารอดิศักดิ์
อย่าพูด
ยอมมาเป็นข้า สวามิภักดิ์ จะขอรักไม่ถอน
น้องชั่ว
พี่อยู่ในวัง บวร
วันนี้พระองค์
เหมือนกุลชน
ต้องตายแน่นอนพี่ค่ะ
ตัวใหญ่
ทหาร
ส่วนตัวน้องเหมือนพานภัยต้องเอาไม้ แทนหมอนขอใส่สันดานพานป่ามาเลื่อยงา กุญชร
พระองค์ วันนี้พระองค์ได้เป็นเจ้าแน่นอนไหมอะค่ะ
ไง เป็นใหญ่แน่
เหมือนดังสวรรค์สรรสาบเหมือนมีบาป มาซ้ำน้องเคยเป็นเสือร่วมถ้ำเหมือนมีกรรม
เอาสิวะ
มาก่อน เราเคยเป็นพระร่วมวัดเป็นลูกกษัตริย์ร่วมวัง
นับคนเดียววะสิ
เราเคยเป็นนกร่วมรัง เจ้ายังคิดวางเล่ร่อน เราเคยเป็นบัวร่วมบ่อ ไม่น่า แยกหนอเป็นบอน
พอไม่ต้องพูดมากยังไงวันนี้ต้องตายแน่นอน
เอริศักดิ์ มึงคิดกบฏกับกู
ก็ใช่สิ
ใครหน้าไหนทั้งนั้นก็ไม่หาชีวิตรอดได้
เข้ามาดิวะ
วันนี้มึงตายแน่เข้ามา
เข้ามา
เอาไปฆ่ามัน
ช่วยด้วย
ยังไงจ้าพี่ลมยา
แหมวายุ
จะท้องอีกแล้ว เจ้าวายุ รับกรรม แบบไม่ธรรมดา นั่งชื่นชม พี่รมยา
ตายแล้ว อายเขา
อยู่กันอย่างน่าใจหาย
ฉัน มีผัวทั้งคน ก
สวยจังเลย
็ ทุพล ระภาพ หลังก็งอ ไม่เรียบราบเหมือนมีบาปฝันร้าย
พี่นั้นสงสาร แต่เมีย
ทำไมล่ะ
ต้องมานั่งเพลีย ใจมอง หลังพี่คม นั้นน้อง
โอ้โห
แต่ทำไม เมียท้อง
แหม
ง่ายๆพี่ทำการ
ปากดีจริงๆเลยนะ
ไม่พักไม่ผ่อนกันเลย
บ้าน ให้เมีย แบบไม่เสี
ไป
ยงเชิ
ไปต่อ
งชาย
แน่มึงหยุดเวลา
นี่
เกี่ยวกันสักพักได้ไหม
อายพี่ยิ่งกับพี่ยาวเขาเห็นไหม
ทำไม
มีเมีย
ทำไมพี่
หลังยิ่งคมกว่าเก่าอีก